สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องน้องภูเงิน family ค่ะ มาดูน้องภูอาบน้ำกัน โอ้โห ดูภูเงิน ภู จ๊ะเอ๋ อุ้ย เอา แม่ไม่ให้กินอ้อยด้วยเลย เอ้ย ตัวเขียว ตัวเขียว ให้พี่กรณ์อาบน้ำให้ โอ้โห โอ้โห โอ้ย หนูทำไมตัวเขียวจังเลย อุ๊ย ดูทำ ดูทำ วันนี้มาพบกับน้องภูเงิน กำลังสนุกสนานในการอาบน้ำครับ เออ นั่งอาบ นั่งอาบ อาบให้ผมหน่อย ผมนั่งให้อาบน้ำแล้ว โอ้ แม่ใบเฟิร์นกินอ้อย น้องภูไม่สนใจอ้อยเลยนะคะ ตอนนี้คือแบบว่าสนุก สนุกกับการได้ อุ้ย เดอะพี่ควานเหรอแบบนี้ อุ้ย ทำไมทำพี่ควานแบบนั้น ภูเงิน เขาสิบ่ป้อนกล้วยเด้ภูเงิน เขาสิบ่เลี้ยงเอาใด ไปจังเคจังสัน ดู ดูนะคะ มาแกล้งแม่แล้วทีนี้ อ้าว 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 ชนงวงกับแม่แล้ว เออ เดี๋ยวก็โดนแม่โบก เช้านี้โบกพี่ควานไปแล้วนะคะ <laughs> ถ้าอยู่กับน้องภูเงินนี่ต้องหูตาไว เออ นี่โดนแม่ทำ <laughs> โดนแม่โบกคืนแล้วนะคะ เฮ้ย ดื้อไม่ดื้อดูเอานะคะ ดื้อเงียบๆ โอ้โห ขนาดตัวแค่นี้รู้จักทำแล้ว นวลเนอะ ชิวขนาดเลย <laughs> โดนแม่ลาก สายชิวขนาดเลยนี่ ดู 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 เย้ ภูเงิน เดี๋ยวสักหน่อยก็ถอดไอ้นี่ออกเองแล้วนี่ ถอดเชือกอยู่คอออกเองแล้วนี่ จะครบ 11 เดือนแล้วนะคะ จะได้ 11 เดือนแล้ว อีก 2 วันน้องภูก็จะครบ 11 เดือน พัฒนาการเขาก็เริ่มแบบดื้อขึ้นเรื่อยๆ พัฒนาการ <laughs> อย่านะ อย่านะ ภูเงิน อู้ ดูทำ ดูทำ ไม่สนใจ ไม่สนใจกินอ้อย ไม่สนใจอะไรเลยนะคะ นู่นนู่น พี่ควานโยนอ้อยให้แล้วนะ มิกเอาอ้อยให้ภูเงินนะ โอ้ แม่จัดการแล้ว เออ <laughs> เอา ไม่ได้แล้ว ไม่ได้อ้อยแล้ว ไม่สนใจเลย ก็คือตอนนี้สนุก ไอ้อ้วนเอ้ย <laughs> ดูตบ ตบ มีตบด้วย โอ้โห เธอนี่เก่งมากเลยนะภูเงิน อุ้ย ชนแม่ เออ อุ้ย ชน
นี่ก็บ่ยอม
แม่บอกเริ่มหงุดหงิดหนูแล้วนะภูเงิน
ผมลง
โอ้ย วันนี้มีช็อกเด็ดหลายอย่างเลย เฮ้ย จับสายยาง
โอ้ย
โอ้โห ทำพี่ควานไม่ได้ก็คือแบบไปชนขาแม่นะคะ ชนแบบตึ้งตึ้งแม่ก็โบกเอาเลย <laughs> หายดื้อยัง หายซ่ายังทีนี้ โอ้โห นี่ถ้าตอนเด็กๆก็คือเดินอยู่ระหว่างขาหน้าแม่นะคะ เดินวน จะชอบแบบอยู่ใต้ท้องแม่ เอา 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 โอ้ย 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 น้ำ น้ำ อย่ามา ถอยเลย นี่เก่งมากเลยนะภูเงินนี่ ไม่ใช่เล่นๆเลยนะนี่ เอามาทำไมนี่ เก่งเลยนะนี่ อาบน้ำเสร็จแล้วก็ได้เวลาพาออกเดินแล้วนะคะ ไม่ใช่ออกเดินนะครูต้องบอกว่า ออกวิ่งแล้ว นี่ออกหน้าแม่ไปเลยครับ ดุกดุยดุกดุย เอาวิ่งดุกดุยดุกดุย เออ เออ อู้ เสียคือจังสิหลุดแท้ หลุดบ่ ไม่หลุดหรอกมั้ง ดุกดุยน้อย ออกเที่ยวแล้วครับ เนี่ย ไปแย่งหญ้าแม่ แม่ไม่ให้กินหญ้าด้วย ดูท่าเดินน้องภู ขาก็สั้นๆเนาะ <laughs> ขาหลังก็สั้นๆ รถมานะจ๊ะ พาลงข้างทางไปเลย ต้องพาลงข้างทางก่อน เพราะว่ามีรถมา นี่ก็จะเป็น ถนนลาดยางปากทางเข้าบ้าน อุ้ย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 ล้มล้มล้ม ปากทางเข้าหมู่บ้าน20หลัง เอ้ยภูเงิน โอ้โห อุ้ย โอ้ย อย่ามาใกล้ฉันนะ เส้นทางนี้ก็จะลงไปวงเวียนพระครูประกามนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะไปโรงพยาบาลช้าง ถ้าเข้ามานี่ก็จะเป็นหมู่บ้าน20หลังน้องภูเงินนะคะ น้องช้างหลายๆเชือก <laughs> มาเลยมา มา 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 โอ้โห โอ้โห ช้าๆหน่อย เดินไม่ ถอยหลังไม่ทันแล้วนี่ พาเดินระยะ 200 เมตร 200 เมตรก็เอาไม่ต้องถึง2 กิโลหรอกเนาะภูเงินเนาะ อุ้ย <laughs> มันคึกคักจังเลยนี่ <laughs> ตาม ตาม อย่าภูเงิน <laughs> หนูทำไมหนูเป็นแบบนี้ภูเงิน โอ้โห จะเอาให้ได้เลยนะนี่ เออ เดินแบบนั้นหน่อย ฟาดงวงฟาดงาอยู่ได้ เดินตามแม่แล้ว ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพายภูเงิน Family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ